สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ขอพูดเรื่องของว่านสุดยอดในดวงใจในความเป็นกายสิทธิ์ที่มีเทวดารักษา ที่เราเองนับถือและใช้เป็นยาสมุนไพรสำคัญอยู่เป็นประจำนะคะ ทั้งกับคนใกล้ชิดแล้วก็ทั้งให้คำแนะนำไป ด้วยความที่ประจักษ์มาด้วยตัวของตัวเองนะคะ ว่านต้นนี้ก็คือว่านขันหมากค่ะ หรือจะเรียกเขาว่าต้นขันหมากเศรษฐีก็ได้ หรือจะเรียกว่าต้นพรมตีนสูงก็ได้นะคะ มีตำราในแง่ของทั้ง ยาสมุนไพรแล้วก็ในตำราว่านที่พูดถึงว่านตัวนี้ ในตำราว่านก็ถือเป็นว่านเก่าแก่มากๆตัวหนึ่ง แต่ก็น่าแปลกว่า หลายๆหมอพื้นบ้านที่เราได้มีโอกาสไปกับไม่ค่อยรู้จักว่านตัวนี้ ว่านตัวนี้จะขึ้นอยู่ที่ตามป่าดงดิบค่ะถ้าใครมีโอกาสที่จะไปสำรวจป่าดงดิบก็จะเจอเขาขึ้น อาจจะขึ้นเป็นต้นเดี่ยวๆ หรือขึ้นเป็นกลุ่มก็แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของสายพันธุ์ณตรงนั้นนะคะ ที่ได้ชื่อว่าว่านขันหมาก เพราะว่าเขาเอาใบของว่านต้นเนี้ยถือเป็นไม้มงคลที่ใส่ในพานขันหมากด้วย จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ เรามาดูลักษณะที่บรรยายเอาไว้ในหนังสือว่านเขาระบุว่าใบคล้ายใบจำปีหรือใบจำปาแต่เล็กกว่าและมีสีเขียว ลำต้นส่วนที่อยู่บนดินมีสีขาวเหลือบ คือเขาจะเป็นอมเทาๆอะค่ะ บอกไม่ถูก คือสีของเขามันจะเป็นอมเทาๆอะ เหมือนกับมีเปลือกบางๆเคลือบอยู่ นะคะ ลำต้นส่วนที่อยู่ใต้ดินและใต้หินมีสีเหลือง <laughs> คือเขาจะชอบขึ้นอยู่ตามซอกตามหลืบในที่ คือถึงป่าดงดิบแต่ในบริเวณที่แล้งอ่ะเขาก็จะขึ้น ลำต้นเป็นปล้องปล้องถี่เหมือนกับกวักทางลาย คือเขาเป็นไม้กลุ่มอโกนิมา เพราะฉะนั้นลักษณะหลายๆอย่างเขาก็จะเหมือนกันนะคะ ว่านขันหมากเศรษฐี กวักทางลายหรือเขียวหมื่นปีพวกนี้ถือเป็นไม้กลุ่มอโกนิมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะของใบของต้นการขยายพันธุ์ที่มีความคล้ายๆกันแม้แต่การเกิดผลก็คล้ายๆกัน มีรากยึดติดกับดินและหิน3แฉกบ้าง4แฉกบ้าง คือในบางตำราถ้าโบราณเก่าจริงๆจะระบุเลยว่ามีรากอยู่3ราก ซึ่ง มันน่าจะเป็นณขณะนั้นเขาไปสำรวจเจอต้นที่มี3รากหรือเปล่า เพราะเขาก็จะมี รากที่ ถ้าพูดกันจริงๆคือมันก็มากกว่านั้นนะคะ อย่างของท่านอาจารย์สอเปลี่ยนสีในหนังสือ 108 ว่านมหัศจรรย์เล่ม2เนี่ย <laughs> ท่านจะนับเอาแบบนี้ละ1 2 3 ราก มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้คนโบราณระบุเรื่องของจำนวนรากของไม้ต้นนี้เนาะ แต่แน่นอนว่ายังไงก็ไม่ผิดต้นแน่นอน เขาระบุว่าเหมือนกับตีนไก่ ดอกออกเหมือนดอกบอนเล็กๆ คือนึกภาพดอกบอนเลยนะคะ มันจะเหมือนกันหมด จะเป็นดอกเสน่ห์จันทร์ ดอกเดหลี ดอกอะไรเนี่ย ดอกของว่านขันหมากก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนกัน เพราะเขาเป็นไม้วงเดียวกัน มีผลเหมือนลูกแตงตาหนู คือลูกตำลึงที่เพิ่งออก อยากจะบอกว่า ความมหัศจรรย์ในเชิงตัวยาของว่านนี้ นอกจากความหายากแล้ว ระยะเวลาตั้งแต่การออกดอกจนถึงผลสุกกินได้ใช้เป็นยาเนี่ย ใช้เวลา 3 ปีนะคะ นั่นก็คือการบ่มฤทธิ์ทางตัวยาสารสำคัญเต็มที่ เพราะฉะนั้น เนี่ยที่เราเห็นเป็นเม็ดๆแบบเนี้ยผ่านจากดอกเพื่อมาเป็นลูกเล็กๆแบบเนี้ยก็ใช้เวลาเป็นปี 2 ปีแล้ว แม้กระทั่งเห็นเป็นลูกเขียวนี่ก็อย่านึกว่าจะเก็บกินได้ง่ายๆนะคะ รอกันอีกเป็นปีกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้มอ่อนไปจนถึงสีแดงจัดสุกจัดเต็มที่จริงๆ ก็ถึงจะค่อยเอามากินนะคะ ขนาดของเขาก็ นี่แหละค่ะ อย่างที่ว่าเป็นขนาดเล็ก ผลเล็กนี่จะได้ฤทธิ์ทางยาดีกว่าผลใหญ่นะคะ ด้วยความที่เขาใช้เวลาในการเพาะบ่มสารสำคัญสารออกฤทธิ์นานมาก ทำให้ตัวยาของเขามีสรรพคุณที่ดีมากตามไปด้วย สรรพคุณว่านต้นนี้ผู้ใดสามารถหามาปลูกเลี้ยงไว้ให้รอดตายจนมีดอกออกผลสุก ก็หมายว่ามีของวิเศษกายสิทธิ์เป็นสมบัติไว้ เหตุเพราะถ้าได้กินผลสุกแดงของว่านต้นนี้เข้าไปเมื่อใด ย่อมทรงคุณค่าในทางเกิดเสน่ห์แก่ผู้ที่พบเห็นท่าน และเป็นกายสิทธิ์บันดาลให้ผู้ที่กินเข้าไปแล้วทรงความเป็นหนุ่มสาวอยู่ตลอดไปมองดูไม่แก่ เหมือนเมื่อขณะก่อนกินผลว่านนี้เข้าไป วงเล็บกินเมื่ออายุ 20 30 40 หรือ 50 ปีก็คงสภาพอยู่เหมือนท่านอายุเท่านั้น ดูไม่รู้จักแก่อายุยืนฟันไม่หัก ผมไม่หงอกเนื้อหนังเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นมีพละกำลังดีมากอยู่ยงคงอาวุธทั้งปวงจะวิ่งจะเดินคล่องแคล่วไม่รู้จักเมื่อยขบวิธีกินควรนำผลสุกใส่ปากแล้วกลืนกับน้ำลงคอเลยอย่าเคี้ยวเพราะจะทำให้คันคอได้กินมากผลยิ่งดีวิเศษยิ่งขึ้นท่านว่าผู้ใดได้กินเข้าไป3ผลเป็นดีวิเศษแน่แล้วแต่ถ้ากินมากกว่านั้นยิ่งดีมากขึ้น แล้วก็ท่านได้บรรยายเอาไว้ว่า เวลาปลูกนะคะให้หาดินธรรมดาหรือดินตามเชิงภูเขานำมาปลูก ควรผสมอิฐหักหรือหินปนกับทรายหยาบก็จะงามดีเพราะว่านต้นนี้ชอบอยู่ตามซอกหินตามภูเขา เป็นว่านไม้ยืนต้นไม่เหมือนกับว่านชนิดอื่น เวลารดน้ำควรว่าคาถาพุทธคุณย่อนะโมพุทธายะ3คาบ แต่อยากจะบอกว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นกายสิทธิ์ถ้าสามารถปลูกจนออกดอกออกผลสุกจนสามารถกินได้ เพราะบอกตรงๆว่าเราไม่เชื่อว่าใครสามารถปลูกว่านนี้แล้วได้กินผลมันได้ เพราะฉะนั้นผล 100% ที่เก็บมาจากป่า แต่ว่าถ้าจะเอามาปลูกเลี้ยงอยู่กับบ้านแล้วหวังว่าจะติดดอกออกผล เราเคยได้ยินลูกค้าบางท่านบอกว่าปลูกมา10 ปีไม่เคยเห็นดอกเขาเลย ก็ไม่แปลก เพราะว่าดินฟ้าอากาศมันไม่ได้ อย่าลืมว่าบ้านตัวเนี้ยพบในป่าดงดิบ แล้วแถมเป็นป่าดงดิบที่อยู่ตามซอกหิน เพราะฉะนั้นถ้าสภาพแวดล้อมที่เราเอามาปลูกกับบ้านมันไม่ได้เหมือนไม่ได้คล้ายไม่ได้ใกล้เคียงยากนัก ที่จะปลูกตั้งแต่ออกดอกเอาแค่ว่าให้ออกดอกก่อนเถอะ เพราะในเมื่อบางคนปลูก10 ปียังไม่ออกดอกเลยก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะได้กินผลนะคะ วันนั้นต้องทำใจเลยว่าถ้าใครคิดว่าจะปลูกบ้านนี้เพื่อเชิงเศรษฐกิจ ปลูกเก็บผลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยากจะใช้คำวัยรุ่นว่าฟันไปเถอะ แต่ก็ไม่รู้นะ อาจจะมีคนเก่งที่ทำได้ แต่เรายังไม่เคยเห็น คือเขายากมากค่ะ ต้องการสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงธรรมชาติจริงๆ อ่ะ มีเรื่องเล่าของท่านสอได้บรรยายเอาไว้ว่า พบว่านต้นนี้ใกล้กับปากถ้ำเขาขุนดง เขาชุมดง อำเภอเมืองราชบุรี ได้พบต้นและผลกำลังสุกหลายต้น ในขณะที่ข้าพเจ้าฟันกำลังคลอนจะหลุดอยู่แล้วและปวดมากเกือบจะถอนทิ้งอยู่แล้วเมื่อปีพ.ศ. 2520 ได้ตัดสินใจกลืนลูกห่ำๆและสุกปนกันเข้าไปประมาณ 6-7 ลูก ต่อมาปรากฏว่าฟันของข้าพเจ้ากลับแน่นขึ้นกลับใช้งานได้ดังเดิมภายใน 4-5 วัน และปัจจุบันก็ยังดีอยู่แต่คลอนเล็กน้อย นั่นหมายความว่าสรรพคุณที่บรรพบุรุษได้บันทึกไว้เป็นมรดกตกทอดไว้ถึงลูกหลานคนรุ่นเรา มีของวิเศษศักดิ์สิทธิ์สมจริงน่ามหัศจรรย์ยิ่ง ข้าพเจ้าจึงมั่นใจว่าตามภูเขาทั่วๆไปในประเทศไทย มีว่านต้นนี้ขึ้นเหลืออยู่มากมาย ท่านผู้ใดสนใจจะไปหาว่านต้นนี้ ให้ไปในหน้าหนาวตามเชิงเขาตามซอกหินที่มีต้นไม้คุมโปร่งๆ ให้สังเกตว่าถ้ามีลิงอาศัยอยู่จะมีว่านขันหมากนี้ขึ้นอยู่ ลิงชอบกินลูกว่านต้นนี้เวลาสุกแล้ว ถ้าเห็นผลสีแดงๆเล็กๆ มีต้นใบเหมือนข้าพเจ้ากล่าวมานี้ รีบเก็บแล้วกลืนเข้าไปเถิด จะวิเศษมาก เมื่อเร็วๆนี้ข้าพเจ้าได้พบว่ามีที่เขาจังหวัดเพชรบุรี และภูเขาทั่วไปในจังหวัดราชบุรีกับที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดเพชรบุรี คือในเขาลักษณะเขาหินปูนกึ่งป่าดงดิบ ทุกที่นะคะ มีหมด ลองสอดสายสายตาหาดีๆเถอะ ในกลุ่มพวกเนี้ยจะเจอหมด แต่อาจจะเจอต้นเดียวหรือเจอเป็นกลุ่มเป็นดงใหญ่นี้ก็แล้วแต่โชควาสนาจริงๆ เพราะว่าเป็นหนึ่งในว่านไม่กี่ตัวที่เราเชื่อว่ามีเทวดารักษา แล้วก็มีฤทธิ์ตามที่ปรากฏในบันทึกจริง ทั้งประสบการณ์ที่ลองกลับมากับตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่ได้เคยลองกินว่านตัวนี้เรียกว่าบรรยายไม่หมด เราอาจจะเห็นคำบรรยายของคนที่เขาขายลูกว่านตัวนี้ที่ดูมหัศจรรย์พันลึกพิสดาร เป็นหนึ่งในไม่กี่ต้นที่เราเชื่อค่ะว่ามันรักษาได้แบบนั้นจริงๆ จะเป็นมะเร็งจะเป็น โรคอะไรต่างๆที่เขาบรรยายมาเนี่ย เพราะว่ามีประสบการณ์ที่ได้รับการบอกเล่าโดยตรงมามากแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแง่มุมใหม่ๆเลย ใครที่ฟันโยกฟันคอนเนาะ ให้กินเข้าไปเลย 6-7 ลูก งานวิจัยของมทส.นะคะ เนื่องจากว่าทางโคราชเนี่ยจะมีการใช้ลูกว่านขันหมาก เป็นยากันมากในหมู่ของชาวบ้าน มทส.เขาเลยเอาไปวิจัยเพื่อดูพิษเฉียบพลันของว่านต้นนี้ ปรากฏว่าไม่พบพิษ แล้วเราเคยเห็นหมอพื้นบ้านน่ะ ท่านกินเข้าไปทีละ 10-20 กว่าลูก ก็ไม่พบอันตรายใดๆ อายุ 60 กว่าสามารถแบกไม้ขนาด เป็นคนโอบเลยมั้ง คือไม้ในป่ามันต้นใหญ่มากเนาะ เห็นแบกออกมาได้ ก็แสดงว่ากำลังไม่ธรรมดา และตัวเราเองเนี่ย เราก็กินบ้างไม่กินบ้าง อายุ 50 กว่าแล้วเราสามารถเดินขึ้นชั้น 3 โดยไม่พักหอบในขณะที่เพื่อนร่วมงานบางคนอายุ 30-40 กว่าจะต้องพักครึ่งทาง เราก็คิดว่าน่าจะเกิดจากฤทธิ์ของว่านตัวนี้เหมือนกัน คือได้พละกำลังที่แข็งแรงเนี่ยแน่ๆ แล้วก็เรื่องของการบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บ เราขอแยกเป็นกลุ่มใหญ่ 2 กลุ่ม ก็คือ 1 เพิ่มภูมิต้านทาน 2 ช่วยเรื่องเลือด ถ้าเลือดดีอะไรก็ดี นะคะ เพราะฉะนั้นว่านต้นเนี้ยถือเป็นมหัศจรรย์จริงๆ ใครที่ไปเดินป่าหรือไปเที่ยวที่ต่างๆ แม้กระทั่งเราเคยเจอที่เขาคิชกูฏก็เคย แต่การไปพบในป่าเราอย่าไปหยิบเอาสุ่ม4สุ่ม5นะคะ ต้องมีผู้รู้หรือว่าอย่างน้อยก็ขอเทวดาที่รักษา แต่ว่าการที่เราพบเจอก็ถือว่าเทวดาท่านให้แล้วแหละ ไม่งั้นยากนักที่เราจะไปพบเจอง่ายๆ เราเคยเดินหมดป่าเจอต้นเดียวก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นวาสนาถ้าเราได้พบเจอว่านต้นนี้ในธรรมชาติเนาะ ก็รีบจัดการเลยค่ะ กินผลสุกๆ กินแบบกินเรากินยาพารา คือกลืนไปทั้งเม็ดเลย นะคะ แล้วก็พระบางรูปท่านก็แยกย่อยออกไปอีกว่าถ้ากินเช้าช่วยบำรุงร่างกาย กินเที่ยงเป็นคงกระพัน และกินตอนเย็นช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ก็อาจจะสอดคล้องกับเรื่องของนาฬิกาชีวิต เพราะฉะนั้นใครที่จะ เล่นว่านสักตัวหนึ่งที่มีคุณทั้งในเรื่องของความเชื่อ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรชั้นดีในระดับที่เป็นยาเทวดา ก็แนะนำต้นนี้เลยค่ะ ว่านขันหมากเศรษฐีไม่ผิดหวังแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ